ครับ
ครับผมอ่ะแล้วทีนี้ ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยินว่ามัธยมประชานิเวศเนี่ยรับงานแบบไม่ว่าจะเป็น งานหนัง
ครับ
ที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้ที่เราไปถ่ายทำเมื่อประมาณ4-5 ปีก่อน
ครับ
รับเป็นวงดนตรี backup ปัจจุบันยังรับอยู่ไหมครับ
ปัจจุบันรับครับ นะส่วนใหญ่ก็คือศิษย์เก่าศิษย์เก่าผสมกับศิษย์ปัจจุบันอย่างน้องรุ่นน้องเนี่ยคือเขาเริ่มเติบโตขึ้นมาละ
ครับ
ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่น้องๆเห็นพี่ๆมาช่วยดูแล
ครับ
แล้วก็เห็นความประสบความสำเร็จของพี่ๆ
อืม
มันเป็นพลังหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นรูป สื่อวิดีโอ
ครับ
หรือในความสัมพันธ์ของส่วนตัวมันเป็นแรงผลักดันให้น้องๆอยากเป็นในสิ่งที่เป็นเหมือนพี่
อืม ครับ
ก็ถึงได้บอกว่าบางทีเราอะ เด็กอยากจะเป็นนักร้องดังอยากเป็นนักดนตรี
อืม
อยากเป็นแดนวงโน้นวงนี้ศิลปินคนนั้นคนนี้บางทีจุดมุ่งหมายของเด็กอาจจะไปไม่ถึง
ครับ
อาจจะไปไม่ถึงมีสิทธิ์ที่จะฝัน
อืม
อาจจะไปไม่ถึงแต่เราจะทำยังไงให้เด็กมีความรู้สึกเขาเพียงพอกับคำว่าซูเปอร์สตาร์ ให้เพียงพอกับคำว่าซูเปอร์สตาร์ที่เขาอยากจะไปยืน
อืม
เหมือนนักร้องอยากจะไปยืนเป็นซูเปอร์สตาร์ของประเทศ
ครับ
แต่บางคนอาจจะไปถึงนะ และบางคนก็อาจจะไปไม่ถึงแต่เราจะทำยังไงให้เราสามารถสร้างเด็กให้เป็นซูเปอร์สตาร์ได้
อืม
เราก็เลย
ยังไงครับครูคำว่าซูเปอร์สตาร์ของครู
คำซูเปอร์สตาร์คือการเป็นคนเก่งและคนดี
อืม
ไม่ต้องเป็นถึงกับว่า ดีเด่นว่าฉันเก่งนะ
คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นที่หนึ่งของประเทศไม่จำเป็นที่จะเป็นที่หนึ่งของโลกขอแค่คุณเป็นคนดีและคนเก่งคุณก็คือซูเปอร์สตาร์ได้
ใช่ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น ใช่ ใช่เป็นซูเปอร์สตาร์อย่างน้อยเป็นซูเปอร์สตาร์ของครอบครัวของตนเองของคุณครูของสังคมที่อยู่ของโรงเรียน
อืม
ผมว่าเขาภูมิใจแล้วนะในทุกวันนี้พยายามสอนแนวคิดเขาว่าบางทีแล้วเนี่ยคำว่าซูเปอร์สตาร์มันไม่ถึงกับที่ที่เรามองอ่ะ
อืม
อยากจะเป็นเหมือนคนนู้นอย่างนักร้องดังคนนี้คนนี้แต่บางทีกว่าที่เราจะไปถึง มันอาจจะมีอุปสรรคอะไรต่างๆหรือเราอาจจะเป็นไปถึงแล้วเป็นมันก็อาจจะมีอุปสรรคอะไรต่างๆมากมายเพียงแต่ว่าเราเป็นซูเปอร์สตาร์ในสิ่งที่เราควรจะเป็นในสิ่งที่เพียงพอที่จะเป็นและมีความสุขดีกว่าก็เลยมีนัทซูเปอร์สตาร์ เกลซูเปอร์สตาร์ นุซูเปอร์สตาร์เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนัทซูเปอร์สตาร์นุซูเปอร์สตาร์ซูเปอร์สตาร์อะไรซูเปอร์สตาร์ประชานิเวศ
อืม อืม
ก็ติดคำว่าซูเปอร์สตาร์นักเรียนก็มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกมีความภูมิใจในตนเอง
อืม อืม
ครับ
แล้วอะไรที่ครูทั้งสามคนทั้งครูชวีวันครู คุณหนุ่มและครูทิวาช่วยกันทำให้หล่อหลอมให้เด็กที่จบไปแล้วเขากลับมารักโรงเรียนกลับมาเฮ้ยพี่ช่วยน้องกลับมาช่วยส่งเสริมน้องๆครับ
มีหลากหลายอย่างครับนะผมเชื่อว่า มันถือว่าเป็นผลประโยชน์ทางอ้อมเลยที่เราตั้งใจสอนเขา ตั้งใจสอนเขาด้วยความรักด้วยความจริงใจ
อืม
นะไม่ว่าทางด้านเรื่องของวิชาการหรือคุณลักษณะ
ครับ
ที่ดีในการเป็นมนุษย์ที่ดีของสังคม เป็นคนดีของสังคม เราใส่ความจริงใจเข้าไป ชี้ให้เขาเห็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพี่ของน้อง การอยู่กันเป็นครอบครัว
อืม
การรักกันสามัคคีกันในทำจุดใดจุดหนึ่ง อย่างเช่นการประกวดหรือการจะไป ออกงานตรงไหนชี้เห็นว่าตรงเนี้ย
ครับ
ผิดพลาดอย่างไรแล้วเราจะไปปรับใช้ในอนาคตอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นตรงต่อเวลา
อืม
ตรงต่อเวลาที่เราควรจะมา ตรงเวลาเพราะมันจะฝึกของลักษณะของการเป็นมืออาชีพในอนาคตเรื่องการตรงเวลา
อืม ครับ
ถ้าจะเป็นศิลปินคุณต้องตรงเวลา
อืม
นะระเบียบวินัยมีวินัยในตนเองนะครับมีความรักความสมัครสมานสามัคคี นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่จะต้องได้ มัธยมประชานิเวศอัตลักษณ์ของนักเรียนที่จะต้องทำตาม ทุกคน คือเขาจะรู้เลยว่ามารยาทดีมีจิตอาสา อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ยกตนข่มท่าน นะอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนจะเด่นดังระดับประเทศหรือจะเด่นดังในระดับซูเปอร์สตาร์ขนาดไหนเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้อาวุโส ผู้ที่มีประสบการณ์ที่ชี้แนะเรา
อืม
นะนั่นคือสัมมาคารวะมารยาทดี นะวงเราเน้นมากครับเรื่องมารยาทดีในการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับและสิ่งที่ทำให้เรายืนหยัดจนทุกวันนี้ก็เพราะปรัชญาของโรงเรียน มุ่งมั่นพัฒนาสู่ความเป็นเลิศให้นักเรียนเป็นเลิศ นะเมื่อนักเรียนเป็นเลิศแล้วเขาไปประสบความสำเร็จในอาชีพของเขา ด้วยแนวคิดและมุมมองของเขาโตขึ้น เวลาเขาอยู่ในวงเขาอาจจะคิดไม่ไกล
ครับ
อย่างครูอย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เราผ่านมาแล้ว
ครับ
เรามองอยู่ข้างบนอยู่ชั้น7เรามองเห็นลูกเราเห็นนักเรียนเราเดินอยู่ชั้น1กำลังเดินมาอยู่ข้างหน้ากำลังมีหนามหนูหลบหน่อย บางทีเด็กก็ด้วยความดื้อ
อืม
ไม่หลบ
เฮ้ยแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็
อืม
ไม่เป็นไรหรอกเดินไปเหยียบปุ๊บเป็นแผลขึ้น ตรงเนี้ยเรากำลังบอกเขาเมื่อเขาไปประสบตนเองถามว่า ผิดหวังเสียใจไหมไม่ผิดหวังและเสียใจถือว่าเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำที่นักเรียนก้าวไปแล้วเหยียบ นักเรียนรู้และถอยออกมาแล้วรักษาแผลแล้วไปต่ออีก 19แต่นักเรียนบางคนไม่รู้ไง
อืม ครับ
กำลังมองขึ้นไปข้างบนบนฟ้า เขาไม่เห็นอะไรนี่แต่เราเห็นมาก่อนเราก็สามารถที่จะบอกเขาได้ในเมื่อเขาผ่านจุดนั้นไปแล้วเขาไปประกอบอาชีพสิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดคือเด็กนักเรียนนึกถึงคำสอน ไม่เฉพาะคุณครูนะฮะของคุณพ่อคุณแม่ของครูบาอาจารย์ นะไม่ว่าจะเป็นคุณครูในโรงเรียนมัธยมประชานิเวศคุณครูทิวาคุณครูธนกิจคุณครูชวีวันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของครูในโรงเรียนมัธยมประชานิเวศที่สอนเด็กๆแบบนี้ นะครับก็มีความรู้สึกว่า มันภูมิใจฮะในของความที่เป็นของอาชีพรับราชการครู ไม่ได้เป็นแค่อาชีพครูไม่ได้เป็นแค่อาชีพครูเป็นอาชีพรับราชการครูเพราะทุกวันนี้อาชีพครูมีเยอะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราจะทำยังไงให้คำว่าข้าราชการครูสอนเด็กแล้วก็ ให้เด็กมีความคิดมีแนวคิด ในมุมมองที่ดีต่อสังคมตรงนั้นมากกว่าที่จะทำให้ตนเอง เก่งแล้ว แต่แนวคิดมุมมอง อ่อนลงอะไรประมาณนี้หรือมุมมองน้อยลง
อืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนั้นแหละที่อยากจะใส่มากที่สุดใส่ความรู้ใส่ให้นักเรียนหรือ ทุกคนมีลักษณะที่ดีก็คือ มีมุมมองแนวคิดทัศนคติทัศนวิสัยวิสัยทัศน์ที่ดีต่อสังคม แล้วเราจะอยู่ในสังคมอย่างพึ่งพาอาศัยกันอย่างมีความสุข นะครับไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของคุณกับเรื่องของผมเท่านั้น
อืม
นะครับต้องสอนตรงนี้เยอะๆครับเพราะว่าสังคมในภายภาคหน้ามีการเปลี่ยนแปลงไปอีกเยอะ เรายังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอีกไหมขนาดนี้เราก็เปลี่ยนแปลงวิถีใหม่กันทุกเนอะ
ครับ
ประมาณนั้น
ปีนี้เราก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว
<laughs> เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว
ไม่รู้ว่าเดือนหน้าอย่าว่าปีหน้าเลยเดือนหน้าเราจะต้องเปลี่ยนอะไรอีก
ครับ นั่นแหละประมาณนั้น
เออ
ค่ะสำหรับที่เราเรียนจบไปแล้วนะคะเราก็ได้นำคำสั่งสอนนะคะจากอาจารย์ทิวานะคะอาจารย์หนุ่มนะคะแล้วก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งก็คือนางฟ้าของวงพวกเราเลยนะคะเจหวีนะคะก็ได้หลากหลายเลยนะคะส่วนตัวนัทนะคะก็จะเป็นการ ความอดทนค่ะความมุ่งมั่นในการที่เราจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเราก็ต้องมีความอดทนแล้วก็พยายามตั้งใจจริงนะคะที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จค่ะที่นี่สอนให้เราไม่ย่อท้อค่ะมันทำให้เราเนี่ย เป็นคนที่แบบไม่ยอมแพ้ค่ะทำอะไรก็ต้องทำให้สำเร็จค่ะแล้วก็ มีการสอนเรื่องวินัยค่ะไม่ว่าจะเป็นการรวมวงตั้งแต่สมัยรวมวงค่ะก็คือเช้ากลางวันเย็นเนี่ยเราก็จะต้องมาให้ตรงเวลาค่ะเรื่องตรงนี้ค่ะมันก็สามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานในอนาคตก็คือณตอนนี้ค่ะก็คือได้เลยเพราะว่ามันสอนให้เรารู้จักคำว่าวินัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้วิชาความรู้ที่ได้จากวงนี้ครับไปต่อยอดเพื่อศึกษาต่อมหาลัยครับ ก็คือตอนอยู่ที่นี่เป็นแดนเซอร์แล้วพอ เราจบม.6 ไปแล้วก็สอบในสาขานาฏศิลป์สากล ก็มันหลักสูตรที่ผมเรียนเป็นหลักสูตรเฉพาะทางนาฏศิลป์สากล ของศรีนครินทรวิโรฒครับ ก็เลยเอาทักษะการเต้นแล้วก็แบบ พื้นฐานที่ตัวเองมีเอาเข้าไปสอบครับเพื่อไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยครับ
ปัจจุบันนะฮะก็เป็นครู ครูวิทยากรพิเศษอยู่โรงเรียนมัธยมประชานิเวศครับก็คือถือได้โอกาสได้มาเป็น ครูสอนเด็กๆรุ่นใหม่ที่เป็นนักดนตรี คอยปลูกฝังเรื่องระเบียบวินัยเรื่องวิธีการซ้อมหรือแบบการใช้ชีวิตในปัจจุบันครับเพราะว่าในผมยังเคยนึกว่าณตอนที่ผมเป็นเด็กอ่ะผมเคยทำไม่ดีหรือทำอะไรพวกเนี้ยผมถึงก็แบบมีความเข้าใจเด็กมากขึ้นแล้วแบบสามารถสั่งสอนในเด็กที่ไปทางที่ผิดได้และกลับมา ในทางที่ถูกได้ครับผม
โอ้ความประทับใจคือเยอะมากนะครับ <laughs> เพราะว่า ต้องบอกว่าอย่างแรกคือเรียนจบมา5ปีแล้วคือมีความคิดถึงวงมากๆนะครับอยากกลับไปหาอาจารย์หาน้องๆมากๆนะครับแล้วก็ ความประทับใจคือต้องบอกว่าเราเนี่ย มันเป็นวงดนตรีลูกทุ่งนะมันมีสมาชิกแบบ50-60คนอะไรเงี้ยเยอะมากๆนะครับก็ เราทำงานกันเป็นทีมนะครับก็คือมันเป็นสังคมสังคมหนึ่งที่แบบ ช่วงนั้นคือจำได้คือเปรียบเสมือนครอบครัวที่สองของผมเลยนะ เพราะว่าเรามี พี่มีเพื่อนมีน้องอะไรเงี้ยคือคอยช่วยเหลือคอยแบบ เขาเรียกว่าอะไรคอย ช่วยเหลือกันคอยแบบดูแลซึ่งกันและกันดีมากๆตอนนั้นคือเป็นความรู้สึกที่แบบ ประทับใจมากๆยังตราตรึงอยู่ทุกวันนี้นะครับแล้วก็มีอาจารย์ที่ดีด้วยอาจารย์คือเขาสอนเราแบบ ยิ่งกว่าครูอะคือเหมือนพ่อสอนลูกเหมือนแม่สอนลูกเลยอย่างเงี้ยครับ
อยากจะบอกว่าตอนนั้นนะฮะเริ่มต้นจากวงโยธวาทิตเลยนั่นคือสิ่งแรกที่ผมได้มีโอกาสเข้ามาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ทิวาในชมรมนี้นะครับ ตอนนั้นนี่โดนหนักมากโดนเคี่ยวเข็นหนักมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความสามารถทางดนตรีนะฮะแนวคิดทางดนตรีทฤษฎีดนตรีนะครับผมความรับผิดชอบความมีระเบียบวินัยการตรงต่อเวลาการอยู่ร่วมกับผู้อื่น การมีน้ำใจแบ่งปันหรือสิ่งที่สำคัญที่สุดของ คนทุกคนที่ควรจะพึงมีนั่นก็คือทัศนคติที่ดีแนวคิดที่ดีนะครับ ได้รับมาจากตรงนี้หมดเลยจากเมื่อก่อนก่อนหน้าที่จะเข้ามาอยู่วงโยธวาทิตเนี่ยผมจะเป็นเด็กค่อนข้างเกเร เหลวไหลหนักๆเลยคนหนึ่งนะครับพอเข้ามาอยู่ในวงนี้อาจารย์ที่วาจับขัดเกลาทุกอย่างไม่ว่า จะเป็นเรื่องที่เหลวไหลต่างๆนานาอาจารย์ที่วาถอดออกหมดนะครับจนเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งเหมือนทุกวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทิวาด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านที่เคยอบรมสั่งสอนผมมาด้วยนะครับ